สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าร้อนของยุโรปนะคะ กับเดนมาร์กอะไรเงี้ยต่างประเทศเขาเป็นช่วงหน้าร้อนกัน ก็เขาออกเที่ยวกันนะคะ ช่วงหน้าร้อน summer ก็คือลาพักร้อนกันสองสามอาทิตย์เลยค่ะ เที่ยวนะคะ เที่ยวในจริงๆเขาไปเที่ยวในยุโรปนะคะ แต่ว่าปีนี้มันติดโควิดนะคะเขาก็เลยส่วนใหญ่ก็เที่ยวในประเทศจี้ก็ไปทำงานแทนเขานะคะ เพราะฉะนั้นจี้ก็เลยไม่มีลาพักร้อน ก็ไม่ได้แต่ว่านะคะ วันศุกร์ทำงานแค่ครึ่งวัน ลุงเบนก็เลยจะพาไปเที่ยวค่ะ ไปไกลมากเลยค่ะ เยอรมัน <laughs> จริงๆไม่ไกลนะ ขับรถจากบ้านไป ชั่วโมงครึ่งนะคะ เมืองที่จะไปชื่อเมือง Flensburg ค่ะ ก็คือ อยู่ทางภาคเหนือของเยอรมันเลยนะคะไปติดชายแดนนะคะ คนเดนมาร์กก็ชอบเข้าไปซื้อของที่เยอรมันนะคะ เพราะว่าที่เดนมาร์กข้าวของแพง เพราะว่าภาษีแพงกว่าเยอรมันนะคะ เยอรมันภาษีภาษีมูลค่าเพิ่มจะถูกกว่า พวกเหล้าเบียร์ขนมช็อกโกแลตเงี้ยจะถูกกว่าเดนมาร์กนะคะเนี่ยรอบนี้ก็ จะไป ซื้อของด้วยไปเที่ยวด้วยนะคะ ไปเปลี่ยนที่นอนกับไปกินอาหารประมาณนี้นะคะ <laughs> นะตามสไตล์ลุงเบนนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้นะคะรถบ้านออกเที่ยวกันเต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะ โอ้ เยอรมันยังใช้หน้ากากอนามัยอยู่เลยนะคะ อ่า ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ดีที่มีติดรถมาด้วยนะคะ ที่เดนมาร์กไม่ไม่ใช้หน้ากากอนามัยแล้วนะคะ กำลังนี้กำลังไปหา hotel โรงแรมนะคะถึงโรงแรมแล้วนะคะ นะคะเป็นโรงแรมเล็กๆนะคะ อยู่ติดกันกับอ่าที่ shopping เลยค่ะ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดินไป shopping เดี๋ยวให้ดูโรงแรมนะคะ โรงแรมเก่าแล้วนะคะ นานแล้วนะคะ ห้องเล็กๆค่ะ อันนี้ราคาพันโครนนะคะ หรือห้าพันบาทนะคะ แน่ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งก็จะออกไปตรงถนน shopping นะคะ <laughs> เริ่มภารกิจแล้วค่ะ <laughs> อัดอั้นมานานนะคะ โอ้ดีมากเลยนะคะ ร้านยังไม่ปิดเลยตอนนี้หกโมงเลยเย็นแล้วนะคะ
Fordi den er jo fuldstændig opslugt af min lavendel.
ร้านดอกไม้ค่ะตรงนี้ อยู่เดนมาร์กคนน้อยๆนะคะ มาเยอรมันเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยค่ะ คนเยอะมากดูนะคะดูนะคะ ร้านอาหารเต็มหมดเลยนะคะ กำลังเดินไปหาร้านกินนะคะ ตอนนี้ เวลามาต่างประเทศนะคะ เมนูที่ไทยจะดีกว่าค่ะ เมนูต่างประเทศนะคะ ร้านจะดีขนาดไหน เมนูก็จะเป็นแค่นี้ค่ะ ดีสุดก็จะมีเมนูภาษาอังกฤษให้ หรือว่าเป็นเมนูของบ้านเขาเลย ไม่มีรูปภาพเหมือนของเมืองไทยนะคะ เดาไปค่ะ ว่าอาหารหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
Ved hvad det er.
กินเหมือนน้ำพริกกะปิเลย <laughs> อืม เป็นคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แต่ไม่เปรี้ยว ไม่ไม่มีรสเปรี้ยวเลย
Könnt ihr vielleicht probieren?
Sehr gut.
Dankeschön.
Hans.
Ja ja โอเค โอเค
Ja? Okay, bitte.
เชียร์ <laughs>
Danke. Hier.
โอ้โห ซอสสีชมพูนะคะ กินเสร็จแล้วไปครึ่งหนึ่งกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ สลัดเพิ่งมา โอ้ ลุงเบนบอกว่าอร่อยมาก
Se, det ser
อาหารลุงเบนบอกว่าอร่อยมาก
det er det salat, der er med til mig.
Yeah
Det passer til mig.
อือหือ
Thank you very much.
รถเป็นแบบคันยาวนะคะ เดนมาร์กไม่มีนะคะแบบนี้ <laughs> บ้านนอกเข้ากรุงนะคะ เวลามาเยอรมันเป็นเมืองใหญ่แล้วแบบอะไรก็ใหญ่ๆตึกก็ใหญ่รถก็คันใหญ่ๆอยู่เดนมาร์กก็จะเป็นแบบว่าเหมือนอยู่ต่างจังหวัดนะคะเหมือนเด็กบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตรงนี้เป็นถนน shopping ของเมือง Flensburg นะคะ กึ่งกึ่งเที่ยวกึ่ง shopping นะคะ มารอบนี้นะคะ มาหลายรอบแล้วนะคะ เมืองนี้นะคะ
Nu i butikker.
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงไปนั่งรอนะคะ เดี๋ยวเราไป ร้านกันค่ะ อ๋อ ได้มาเต็มถุงเลยนะคะ เครื่องสำอาง เสื้อผ้าไม่มียี่ห้อที่อยากได้เลยนะคะ ไม่มีเลยเดินจนครึ่งวันแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปขึ้นเนินนะคะ เดินดูวิวของเมืองนี้นะคะ เมือง Flensburg นะคะ อันนี้เป็นถนนคนเดินนะคะ หมดแล้วค่ะ เดินจนหมดแล้ว โอเค ตกลงไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างบนนะคะ เพราะว่าลุงเบนขับรถวนหาที่ขึ้นไม่เจอ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูวิวข้างบนนะ มันเป็นเนินสวยอะค่ะ แต่มีภาพเก่านะคะ ที่ถ่ายไว้เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ก็เป็นเมืองที่น่ารักดีค่ะ Flensburg แต่ว่าถ้ามากับลุงเบนก็จะไม่ค่อยได้เดินเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะเน้นการกินไปมากกว่า <laughs> เดี๋ยว วันนี้นะคะ เราก็กำลังจะไป เดนมาร์กนะคะ ชื่อเมืองว่าเวเนโกนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจาก Flensburg ค่ะ ขับรถไปไม่ไกลค่ะ ประมาณ สามสิบนาทีนะคะ ถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องพักใน เดนมาร์กค่ะ ห้องน่ารักดี มีอันนี้ให้ด้วย กระเช้า มีอันนี้ให้ด้วยนะคะ นี่